รัฐบาล บริษัท มูลนิธิ หรือสื่อมวลชน เราไว้ใจองค์กรแบบไหนมากที่สุด มันอาจจะเป็นตัวเลือกที่ยากหน่อยสำหรับบ้านเรานะครับ แต่สำหรับชาวอเมริกันส่วนใหญ่เนี่ย งานวิจัยล่าสุดพบว่าชาวอเมริกันส่วนใหญ่ไว้ใจองค์กรประเภทบริษัทมากที่สุด และปีนี้เป็นปีที่ 4 ที่ผลออกมาเป็นอย่างนี้ครับ
It's time for a Cup of Culture podcast. Let's grab a cup and sit back.
สวัสดีครับ ได้เวลาจิบกาแฟคุยกันเรื่องวัฒนธรรมองค์กรกับ A Cup of Culture แล้วนะครับ วันนี้แก้วที่ 300 ถ้วนนะครับ อยู่กับผมนะครับ ท็อปณัฐวุฒินะครับ ก่อนอื่นนะครับ ขอประชาสัมพันธ์อีกรอบว่านะ ตอนนี้เรามีหลักสูตร Org Culture Fundamental นะครับ รุ่น 2 ที่ออกแบบมาสำหรับใครก็ตามที่อยากที่จะออกแบบวัฒนธรรมองค์กรด้วยตัวเองนะครับ ซึ่งตอนนี้ราคา Early Bird ของเราก็หมดลงเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ทุกท่านยังสามารถที่จะสมัครในราคาเต็มได้อยู่นะครับ ลองเข้าไปดูกันได้นะครับสำหรับท่านที่สนใจในโพสต์ปักหมุดของ Facebook เราครับ และวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันถึงงานวิจัยของทั้ง PwC นะครับ แล้วก็ Edelman Trust Barometer ครับ ที่ทั้งคู่พบว่า 63% ของคนอเมริกันครับ เลือกที่จะไว้ใจองค์กรในกลุ่มที่เป็นบริษัทมากที่สุดครับ นอกจากนั้นเนี่ยผลสำรวจยังระบุได้ด้วยว่าสาเหตุหนึ่งของความไว้วางใจนี้มาจากความพยายามต่างๆของเหล่าธุรกิจเนี่ยในการรับมือกับสถานการณ์โควิด -19 เช่นในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยด้านสุขภาพของพนักงานและชุมชนโดยรอบนะครับ การดูแลพนักงานด้านเสบียงข้าวของเครื่องใช้ หรือการสนับสนุนด้านวัคซีนต่างๆ รวมไปถึงการให้กู้ยืมเงินสำหรับพนักงานนะครับ พูดง่ายๆนะครับว่าในช่วงวิกฤตโควิดที่ผ่านมาเนี่ยองค์กรประเภทธุรกิจเนี่ยเรียกว่าเป็น MVP ในการฝ่าโควิด -19 เลยก็ว่าได้ครับ แต่นั้นก็ไม่ได้แปลว่าทุกๆองค์กรจะเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเร็วๆนี้เราอาจจะทราบข่าวของการที่มูลค่าหุ้นของ Meta นะครับ หรือชื่อเดิมก็คือ Facebook หายไป 1 ใน 4 ประมาณ 25% ในช่วงข้ามคืน โดยหนึ่งในสาเหตุสำคัญคือการที่ Facebook เนี่ยไม่สามารถดึงดูดคนแล้วก็รักษาผู้ใช้เดิมได้และ จากการที่ผู้ใช้งานหลายคนเนี่ยมีความไม่สบายใจต่อนโยบายความเป็นส่วนตัวของ Facebook หรือพูดง่ายๆว่าคนเริ่มไม่ไว้ใจ Facebook นั่นเองครับ ทั้งสองเหตุการณ์นะครับนอกเหนือจากการที่มันจะเป็นการบ่งบอกถึงความสำคัญของความไว้วางใจ และผลกระทบที่มันมีต่อธุรกิจแล้วเนี่ยมันยังช่วยเราสามารถที่จะถอดบทเรียนเกี่ยวกับการสร้างความไว้วางใจได้ด้วยครับ โดยที่งานวิจัยของทาง PwC ครับเขาพบว่าผู้บริโภคนั้น ให้ความสำคัญกับ 4 ปัจจัยต่อไปนี้เป็นเสาหลักครับ ได้แก่เรื่องของ Data Protection นะครับ หรือเรื่องของ Cyber Security ครับ เรื่องของการปฏิบัติต่อพนักงาน แล้วก็จริยธรรมธุรกิจโดยรวมนะครับ และสุดท้ายก็คือเรื่องของการยอมรับความผิดพลาดและตรงไปตรงมา ที่ผ่านมาครับเราเห็นพัฒนาการในทั้ง 4 ด้านจากหลายๆองค์กรเลย โดยเฉพาะข้อแรกที่เห็นได้ชัดมากๆนะครับ ที่แม้แต่บ้านเราเองก็เริ่มให้ความสำคัญเกี่ยวกับประเด็นในเรื่องของ PDPA นะครับ ซึ่งก็เป็นจุดอ่อนของ Meta นะครับที่เป็นข่าวใหญ่ณขณะนี้ด้วย นอกเหนือจากประเด็น4ด้านที่คนทั่วไปให้ความสำคัญแล้วนะครับ ข้อมูลอีกส่วนที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยคือ ประเด็นที่บริษัทเนี่ยมักจะให้ความสำคัญ แต่คนทั่วไปไม่ค่อยสนใจ ซึ่งประเด็นเหล่านั้นก็คือในด้านของนโยบาย ESG นะครับ หรือ Environmental and Social Governance นะครับ ประเด็นนี้น่าสนใจเพราะว่ารายงานวิจัยพบว่าไม่ใช่ว่าผู้บริโภคไม่สนใจประเด็นในด้านของสภาพแวดล้อมอะไรนะครับ แต่มันเป็นเพราะว่าธุรกิจส่วนใหญ่เนี่ยไม่สามารถที่จะเชื่อมโยงโครงการในด้าน ESG ของตัวเองเนี่ย ไปสู่ผลกระทบที่มันมีต่อตัวผู้บริโภคโดยตรงได้ แล้วก็ยากที่ผู้บริโภคจะเข้าใจถึงความเชื่อมโยงนี้ ซึ่งประเด็นนี้เป็นสิ่งสำคัญในการสร้างความไว้วางใจกับผู้บริโภคมากๆนะครับ คือการที่ผู้บริโภคต้องการเห็นผลกระทบ และการแสดงความรับผิดชอบขององค์กรเมื่อมีความผิดพลาดใดๆทั้งหมดเกิดขึ้นเนี่ย ทั้งในด้านของสภาพแวดล้อมเอง แล้วก็ตัวผู้บริโภคนะครับ ซึ่งสิ่งที่หลายๆองค์กรธุรกิจทำได้ดีในปีที่ผ่านๆมา คือการทำให้เกิดความไว้วางใจต่อผู้บริโภคมากกว่าองค์กรประเภทอื่น นอกเหนือจากนั้นนะครับ ก็มีประเด็นที่น่าสนใจที่เป็น Key Success Factor อื่นๆ ดังนี้ครับ อย่างแรกเลยก็คือว่ามันทำให้เรารู้นะครับว่าเทรนด์ของเรื่องของความไว้วางใจและความโปร่งใสเนี่ยกำลังพัฒนา เพราะปัจจุบันเนี่ยเป็นยุคที่ผู้นำบริษัทเริ่มมีกลยุทธ์ที่ชัดเจนครับในการสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่สร้างให้เกิดความไว้วางใจและความโปร่งใส ตัวอย่างเช่นที่ PwC เองนะครับเขาก็ในปีที่ผ่านมาเป็นปีแรกที่เขาได้ตีพิมพ์ยอด demographic ของพนักงานนะครับว่าใครเชื้อชาติอะไรเพศอะไรบ้าง เพื่อเป็นการยืนยันถึงการที่ PwC เนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องของ diversity and inclusion นะครับ แล้วก็เป็นการที่เปิดโอกาสให้คนทั่วไปเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการตรวจสอบตัวองค์กรได้ อีกประเด็นถัดมานะครับที่เป็นเทรนด์ก็คือในเรื่องของการสื่อสารเหตุผลหรือ why นี่แหละ มันเป็นเรื่องสำคัญครับ เมื่อมีการทำให้โปร่งใสนะครับ ก็คือว่าทุกๆคนเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นผู้บริโภค ผู้ถือหุ้นพนักงานใดๆนะครับ จะสามารถเข้ามามีส่วนร่วมในการมีบทบาทในการตรวจสอบสิ่งที่เกิดขึ้นกับองค์กร นั่นทำให้เมื่อบริษัทเนี่ยมีการตัดสินใจครั้งใหญ่ๆใดๆนะครับ การสื่อสารถึงสาเหตุ และที่มาที่ไปของการตัดสินใจเนี่ยก็จะกลายเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องมาคู่กันครับ แล้วก็ต้องสื่อสารในรูปแบบที่เหมาะสมกับแต่ละ stakeholder นั่นด้วย ประเด็นถัดมาคือเรื่องของตัว leader หรือตัวผู้นำนะครับ ที่ต้องมีความชัดเจน ความกล้า และที่สำคัญกล้ายอมรับความผิดพลาด สุดท้ายแล้วนะครับ ไม่ว่ายังไงความผิดพลาดก็จะเกิดขึ้น เมื่อถึงเวลานั้นเนี่ยความไว้วางใจจะถูกทดสอบด้วยการที่ผู้นำกล้ายอมรับหรือเปล่า และความจริงใจของผู้นำที่มีต่อการแก้ปัญหาและป้องกันความผิดพลาดในอนาคต สิ่งเหล่านี้ก็เป็นเทรนด์ที่น่าสนใจที่เป็น insight จากรายงานของ PwC นะครับที่ เป็นเรื่องน่าสนใจมากที่องค์กรประเภทธุรกิจกลายเป็นองค์กรที่น่าไว้วางใจที่สุด และจากการศึกษานี้เองครับที่ทำให้เราเห็นถึงแนวโน้มที่ดีของทั้งโลกธุรกิจและสังคม เพราะเมื่อหลาย ๆ ธุรกิจหันมาให้ความสำคัญกับความโปร่งใส และความไว้วางใจเนี่ย ซึ่งที่ผ่านมาก็ทำได้ดีมากขึ้นเรื่อย ๆ นะครับจนกลายเป็นกลุ่มที่น่าไว้วางใจที่สุดเนี่ย นั่นยิ่งทำให้วัฒนธรรมองค์กรในรูปแบบนี้นะครับยิ่งกลายมาเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับทุกๆ ธุรกิจมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็เป็นสัญญาณที่อาจจะบ่งบอกได้ว่าสังคมของเรากำลังดำเนินไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นครับ ทั้งหมดนั้นก็เป็นประเด็นในวันนี้ของเราครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะครับว่าไม่ว่าเราจะตั้งใจหรือไม่ก็ตามเนี่ย วัฒนธรรมองค์กรก็จะเกิดขึ้นอยู่ดีครับ ทำไมเราไม่มาตั้งใจสร้างวัฒนธรรมองค์กรในแบบที่เราอยากให้เป็นกันล่ะครับ สำหรับวันนี้กาแฟหมดแก้วแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ
And that's today's Cup of Culture. See you again next time.